แล้วด้วยโรคมะเร็งนะครับสี่ท่านด้วยกันนะครับ ตอนนั้นนะตอนที่ผมเอาไปแนะนำเนี่ยก็คือแนะนำทำธุรกิจนะครับ ภรรยาก็เป็นเซียนพระนะครับวันนั้นมานะครับ พอดีเจ้าตัวก็ยังไม่พร้อมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะจะเชิญมา วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันว่า เออผมผมก็ไปแนะนำนะครับ ตอนที่เขาทานครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นเป็นไขมันนะครับเป็นไขมัน เป็นไขมันพอกไขมันก่อนแล้วก็เป็นความดันเป็นเบาหวาน ก็ทานยาเคมีอยู่ ที่ไปแนะนำตอนนั้นก็ประมาณสักสองปีนะครับ พอทานเข้าไปพวกนี้คัน คันเลยก็มีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ชอบอ่ะมันคันเนี่ย เราก็อธิบายแล้วว่าไอ้ที่คันเนี่ยเพราะว่าคุณคุณทานเคมีไงคุณทานยาเบาหวานยาความดันนะครับ ท่านรู้ไหมครับ เมื่อสองสามวันเขามาสารภาพว่า ทานดีแต่เอาไปทิ้งอ่ะ ไม่ยอมทาน เอาเอาไปทิ้งเลยคือไม่ดีอ่ะฉันทิ้งเลย คือมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เข้าปีที่เจ็ดเนี่ยครับ มันก็เว้นไปประมาณสี่ปีโควิดใช่ไหมครับโควิดเข้า ผมก็ไปเห็นในเฟซนะครับเคยเคยมาสัมมนานะเคยไปสัมมนาที่เมืองกาญ ก็เลยเออนึกถึงทีมงานเก่าเราเออตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะก็เลยโทรไปครับโทรไปหา ภรรยานะครับซึ่งซึ่งเป็น เอ่อเจ้าของแผงพระนะครับเอาเป็นไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เฮียนะเฮียวุฒิเนี่ย นอนซมอยู่บ้านสามปีสามเดือนละ เป็น ไขมันพอกตับเป็นมะเร็งตับ นะครับเป็นความดันเป็นเบาหวาน เป็นโรคไตระยะที่สามนะครับแล้วก็ ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ประมาณสามเดือนนะครับ ถ้าเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ วันหนึ่งเนี่ยเขามีอาการที่ปวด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 ไหล่นะครับปวดคอ แล้วก็ปวดศีรษะเวียนเลยครับเดินไปห้าเมตรนี่เดินไม่ได้อะหมดแรง ไปไปที่โรงพยาบาลไปพบแพทย์นะครับ สี่ที่ด้วยกัน บอกอาการอย่างเงี้ย ช่วย วินิจฉัยนะครับเขาก็หาโรคไม่เจอแล้วเป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรไม่เจอแต่แต่ไอ้สี่โรงพยาบาลเนี่ยตรวจไม่เจอ ไม่เจอมะเร็งตับ แต่ไอ้ บอกดีหมดอะทุกอย่างดีหมดแต่ว่าไอ้ปวดคอเนี่ยมันไม่หายปวดคอปวดศีรษะปวดบ่าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคือแบบ ก็ทั้งวันนะครับทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็หมอก็แนะนำว่าหาสาเหตุไม่ได้ก็ไปนวดไป เอายาหม่องทาก็ไม่หายนะครับ ผมก็ไปเยี่ยมเลยครับ ผมไปเยี่ยมเมื่อเมื่อหกวันที่แล้ววันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันแรกผมไปเยี่ยมเลย ผมก็เลยเฮีย ไปเยี่ยมโอ้โหหน้าตานี่ ซีดแล้วก็ ไอ้เลือดระบบเลือดมันไปที่ขาแล้วนะครับเท้าขาเนี่ยมันเป็นด่างเลยเป็นจุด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 ดำๆเลยครับ ชงยูมิโกให้ทานเลยไอ้ซีรีวันไม่ไม่ใช่ยูมิโกดิสูตรแรก ผมผมชงให้กินเลยซองแรกก่อนเพราะว่า เราเรายังไม่รู้ว่า สภาพเป็นยังไงใช่ไหมครับ ชงไปโอ้โหมันร้อนร้อนคอนะร้อนคอร้อนไปถึงเขาบอกว่าร้อนหมดเลยหลังนี่ร้อนหมดเลย ไปจนถึงปลายเท้าเลยอะ ซองแรกนะครับวันแรกซองแรก พอตอนเช้า เขาทานอีกซองหนึ่ง แต่ตอนเช้านี่อ้วกเลยนะ มีครบเลยครับคัน คันนี่มันออกทางรูขุมขนนะยิบยับยิบยับคันยิบคันคัน แล้วก็ปัสสาวะด้วยอุจจาระด้วยอาเจียนออกหมดเลยอ่ะ ท่านเชื่อไหมมันเกิดอะไรขึ้น ขับรถไปทำงานได้เลยสองวันเองอ่ะ อ่ามหัศจรรย์นะครับเขาบอกว่าโอ้โหทำไม มันพิเศษอย่างนี้ จากที่ขับรถไม่ได้ไปประมาณสามเดือนนะครับไปต้องให้คนขับรถไปไปส่งที่โรงงานเนี่ย ไปก็ไม่ได้ทำงานแล้วเพราะทำงานไม่ได้มันปวดหัวหมดเลย ตั้งแต่วันที่สองวันที่เนี้ยวันเนี้ยหกวันละ ทำงานนี่ไม่มีปวดเลยไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวดศีรษะไม่ปวดอะไรทั้งสิ้น นะครับแล้วมันไล่ไปจนถึงเท้านะเท้าที่ว่าเป็นเป็นด่างๆอ่ะจากที่ดำปึ๊ดเลยนะ คุณอ๋อยเขาเก็บเคสเคสตัวอย่างไว้นะครับ มันจางเลยอ่ะจากที่ดำอ่ะ นี่วันที่เจ็ดนะครับผมไปติดตามเคสเนี่ยเป็นเคสที่แบบ ไม่ปวดไม่ปวดหัวไม่ปวดบ่าไม่เวียนศีรษะแล้วโอ้โหโล่งเลย ถ้าว่าสุดยอดไหมครับ ประธานยูมิโกนะครับพอวันที่วันที่สองวันวันวันที่สามเนี่ยเป็นสองเช้าสองเย็นสอง และไอ้สิบเซียนเราเนี่ยสิบเซียนเนี่ยวันละห้าเออ มื้อละห้าเม็ด บางทีกระปุกเลย กินกระปุกเลยบอกโหแบบคือเหมือนคนปกติเลยจากคนที่แบบ หกเดือน จะตายหกเดือนก็ตายสามเดือนก็ตายดูดิไปพูดอย่างนั้นน่ะ ผมก็บอกว่าเนี่ยผมมีเคสไอ้แบบแบบที่จะตายเนี่ยหกเดือนเนี่ยตอนนี้อยู่เป็นแปดเก้าปีไม่เห็นตายเลย แล้วตรวจก็ไม่เจอเชื้อมะเร็งด้วย ผมก็ให้คุยกับคนที่เขาแบบ เคยมีประสบการณ์นะที่ว่าหมอวินิจฉัยนะว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายสี่โรงพยาบาลนะครับอันนี้เป็นในธนาคารนะสี่โรงพยาบาลหมอหมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พอพอโรงพยาบาลที่ห้าเนี่ยนะครับเขาบอกไม่ใช่ครับไขสันหลังทับเส้นประสาท ก็อยู่มาเนี่ยสิบกว่าปีสิบห้าปีแล้วเนี่ย ที่บอกว่า ไม่เกินหกเดือนเนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องเป็นแพทย์ทางเลือกเราต้องแบบดีที่สุดคือตัวเราต้องเป็นเป็นผู้ที่ดูแลตัวเองนะครับ นะครับบางทีเนี่ยโอ้โหไปไปตรวจหมอเนี่ยวินิจฉัยออกมาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะโอ้โหใคร ญาติพี่น้องก็ภรรยาก็ได้ยินก็ถอดใจฝ่อแล้วคนผู้ป่วยก็จะตายเพราะเพราะไอ้วินิจฉัยโรคผิดเนี่ย ท่านเชื่อไหมครับจากคนที่ คนที่แบบไม่มี กำลังใจแล้วอ่ะกูรอวันตายแล้วกูแบบกูไม่ไม่ทำแล้วกูไม่เคมีอะไรทั้งสิ้นแล้วกูจะไม่อยากรู้ระยะที่เท่าไหร่ไม่เอาแล้วกูจะแบบ คือรอวันตายอ่ะแล้วพอเราไปดูแล เห็นไหมครับ เขามีกำลังใจขึ้นมาเลยก็อยากจะบอกว่าหลายๆท่านนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ผมเจอมาเยอะนะครับบางคนเนี่ย บางคน จะตัดขานะครับเป็นเบาหวานเนี่ยมีตัวอย่างมีเคสให้เห็นเลยแต่พอมา ทานยูมิโกของเราไหมไม่ต้องตัดขาบางคนเป็นโรคไตจะฟอกไตแล้วหมอนัดหมอนัดที่จะฟอกแล้วอะ พอเขามาทานยูมิโกของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไม่ต้องฟอกไตอ่ะมันกลับมาเป็นสภาวะปกติเลย บางคนเป็นอัมพฤกษ์นะครับ อัมพฤกษ์เดินไม่ได้เก้าปีอ่ะ เคสของท่าน เอฟ ซี บี ดี คุณเดียเนี่ยเป็นพระนะครับเดินไม่ได้มาเก้าปี ทานยูมิโกไปแค่สองกล่องเดินได้ไหมจนเท่าทุกวันนี้ ท่านว่าดีไหมครับนี่คือแพทย์ทางเลือกนะครับเรามาถูกทางแล้วครับก็ขอแบ่งปันเท่านี้เดี๋ยวโอกาสเราได้ต่อไปก็จะเอาจะเชิญมาเป็นเคสตัวอย่างขอบคุณครับขอบคุณครับ